ครับคลิปนี้พามาชมสวน สวนบัวพิชัยนะครับ พิชัยเขาก็วางแผนจะทำสวนอาหารแบบโปร่งๆโล่งๆบัว พิเตอร์บัวสวยๆสวยงาม ผมชอบบัว นี่ดูฮะ บ้านศิลปิน สวยครับ กว้างขวางสีไร่ อากาศดี ปลอดโปร่งร่มรื่น โอ้อากาศดีครับอากาศดีมากๆเลย พาเดินชม <laughs> นะเรื่องเลยเรื่องหลาย ถ่ายคลิปกันเสื้อโลนี่หนึ่ง นี่พี่ใช่นี่แหวนี่ถ่ายคลิปนี่มาแนะนำไงคลิปแนะนำ
ผู้ใด โอเคโอเค
<laughs> ครับนี่พี่ชัย มักสร้าง เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเพิ่นเออรีมาเพิ่นก็มีความสุขอยู่สวนอยู่หน้ามันสิแหล้ว คนมีความสุขเนาะ ทุนนะ สะพานรักษาศีลอย่างนี้ ปลอดโปร่งโล่งเบา อายุยืน หอยเฟนก็มีนะครับได้หอยเฟน <laughs> เนื้อที่ก็ประมาณสี่ไร่ ว่าจะทำสวนอาหารว่างั้น ครับ ฝากฝังพี่น้องหน่อยนะครับ ผ่านไปผ่านมาหนองหานหน้า หน้าขนส่ง ไปอุดหนุนกัน โอ้ขอกับสีเสือ สวยงามครับ